สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเรียนกันในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หกเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวน ความรู้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือสัญลักษณ์ของผังงานและความหมายของสัญลักษณ์นะคะมาดูสัญลักษณ์แรกก็คือสีเหลืองนี้ สีเหลืองกลมๆนี้นะคะขอบกลมๆนี้เขาเรียกว่า สัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ ต่อมาจะเป็นลูกศรแสดงทิศทางการทำงานนะคะ สัญลักษณ์ต่อมาก็คือการปฏิบัติงานจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะการปฏิบัติงานก็คืออย่างเช่นเราทำอะไรบ้าง เราจะใช้สัญลักษณ์นี้นะคะเป็นการลงมือปฏิบัติงาน สัญลักษณ์ต่อมาคือการรับข้อมูลนะคะเป็น เป็นสี่เหลี่ยมเฉียงๆแบบนี้สัญลักษณ์ต่อมานะคะสีฟ้านี้คือ สัญลักษณ์การแสดงผลทางจอภาพ ต่อมานะคะจะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมรูปว่าววันนี้จะเป็นการตัดสินใจแล้วก็ สีแดงกลมๆนี้เป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานเนี่ยในกรณีที่เรามีขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือผังงาน ยาวๆนะคะสมมติเราจะเขียนต่อในหน้าถัดไปเราจะใช้สัญลักษณ์นี้ในการเชื่อมต่อ มาดูตัวอย่างนะคะการเขียน ผังงานอันแรกที่ครูจะให้ดูคือการ ผังงานของการต้มมาม่านะคะ การเขียนผังงานเราต้องเริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะแล้วก็ จบด้วยสัญลักษณ์ เริ่มต้นสิ้นสุดมันจะเป็น รูปแบบ สัญลักษณ์เดียวกันแต่ว่าให้เราเปลี่ยนข้อความที่อยู่ข้างในนะคะเพื่อที่จะบอกว่า เราเริ่มต้นการทำงานแล้วเราสิ้นสุดการทำงานนะคะ เมื่อการปฏิบัติงานเสร็จสิ้น มาดู นะคะการปฏิบัติงานขั้นตอนแรกก็คือต้มน้ำเดือด ต้มน้ำเดือดนะคะเป็นการปฏิบัติงานเราจึงเลือกใช้สัญลักษณ์ การปฏิบัติงาน แล้วเราก็ใส่ลูกศรเพื่อแสดงทิศทางการทำงานขั้นต่อไปนะคะก็คือการใส่หมูลูกชิ้นผัก การทำงานขั้นต่อไปใส่มาม่าและเครื่องปรุง ขั้นต่อไปชิมและปิดไฟ เอามาม่าใส่ถ้วยกินแล้วก็สิ้นสุดก็คือจบนะคะนักเรียนสังเกตเห็นว่าขั้นตอนของ ผังงานเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เป็นลำดับ ขั้นตอนไม่สามารถที่จะสลับ ขั้นตอนการทำงานได้นะคะ รูปแบบของผังงานนะคะ นักเรียนมาดูรูปแบบของผังงานจะมีทั้งหมดสามรูปแบบ รูปแบบแรกคือการเขียนผังงานแบบลำดับนะคะ มันจะเป็นลักษณะ ลูกศรชี้ลงไปจนถึงขั้นตอนที่ สิ้นสุดการทำงานนะคะ แล้วเราก็ใช้สัญลักษณ์การปฏิบัติงานสีเขียวนั่นเองนะคะ รูปแบบต่อมาก็คือการเขียนผังงานแบบมีทางเลือกนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในรูปแบบการเขียนผังงานแบบมีทางเลือกเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่ชื่อว่าการตัดสินใจเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งครูบอกว่าการสัญลักษณ์ของการตัดสินใจเขาจะมีเงื่อนไขที่เป็นข้อความอยู่ในนี้นะคะ เพื่อที่ เราจะต้องพิสูจน์ว่าเป็นจริงหรือเท็จใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าใช่ให้ปฏิบัติงานในรูปแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ให้ปฏิบัติงานอีกหนึ่งรูปแบบ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานนะคะ เหมือนที่เราทำแบบฝึกหัดของการไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือ ข้าวมันไก่นั่นเองนะคะ ต่อมาอีกอันนึงก็คือการทำซ้ำรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบนี้จะคล้ายๆการปฏิบัติงานแบบมีทางเลือกแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่เวลาที่เรามาเช็คเงื่อนไขตรงนี้นะคะ หรือการตัดสินใจนะคะ เราจะ สิ้นสุดการทำงานก็ต่อเมื่อเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราจะต้องขึ้นไปปฏิบัติงาน ในขั้นตอนนี้ นะคะ เรื่อยๆจนนะคะ เงื่อนไขเป็นจริงจึงจะสิ้นสุดการทำงาน โอเค นะคะ มาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างของรูปแบบการเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกัน นะคะ เริ่มต้นเราต้องใส่นะคะ สัญลักษณ์เริ่มต้นและมีข้อความว่าเริ่ม นะคะ เริ่มต้น อ่ามาดู เริ่มต้นขั้นตอนการวิ่งออกกำลังกาย ขั้นตอนที่หนึ่งคือทำอะไรคะ วอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายสิบนาที อ่า อันนี้เป็นการปฏิบัติงานนะคะ เราก็เอาข้อความนี้ ข้อความปฏิบัติงานนี้มาใส่ใน สัญลักษณ์การปฏิบัติงานนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาเขาบอกว่า วิ่งรอบสนามนะคะ ตรงนี้ก็เอามาใส่กล่องที่สอง ก็คือขั้นตอนการปฏิบัติงานที่สองนะคะ มาดู อันที่สามเนี่ย สีม่วงนี้จะเป็นสัญลักษณ์เงื่อนไข นะคะ ไม่ใช่ สัญลักษณ์การตัดสินใจ ซึ่งเงื่อนไข ที่เขาให้มาก็คือวิ่งครบสามรอบใช่หรือไม่นะคะ มีเงื่อนไขแล้วให้ตรวจสอบแล้วว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เราก็เงื่อนไขเข้าไปใส่ก็คือวิ่งครบสามรอบ โอเค วิ่งครบสามรอบหลังจากนั้นนะคะ ถ้าใช่อ่าถ้าเงื่อนไขนี้ใช่ ทำไงคะ ทำข้อสี่ ข้อสี่คืออะไร วอร์มร่างกายหลังออกกำลังกายสิบนาที แล้วสุดท้ายสีเหลืองนี้สัญลักษณ์เริ่มต้นสิ้นสุด เราต้องใส่คำว่าสิ้นสุด สิ้นสุดหรือจบนะคะ สิ้นสุด โอเค อ่า แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ มาดูเงื่อนไขที่ไม่ใช่ นะคะ กลับมาตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ให้กลับไปทำข้อสอง ก็คือทำอะไรคะ วิ่งรอบสนามอีกครั้งนะคะ นะคะ แล้วก็กลับมาเช็ค เงื่อนไขอีกทีว่าครบสามรอบหรือเปล่านะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ครบสามได้แค่สองก็ต้องทำอะไรอีกคะ ขึ้นไปวิ่งให้ครบสาม อ่า มาเช็คที่เงื่อนไขเดิมอีกว่าวิ่งครบสามรอบ อ่า สุดท้ายใช่ เราวิ่งครบสามรอบแล้วถึงจะสิ้นสุดการทำงาน นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ตัวอันแบบฝึกหัด อ่า อันนี้ อัน เตรียมอาหารเช้าเนี่ย อันนี้นักเรียนทำถูกต้องนะคะ ก็คือเขาจะมี อัลกอริทึมให้เรา นักเรียนก็ เอาข้อความมาจับใส่ตาม อัลกอริทึมให้เขาเรียงลำดับ อันนี้นักเรียนทำถูกนะคะ ส่วนอีกอันนึงเขาจะมีสถานการณ์มาให้ อันนี้นักเรียนต้องอ่านสถานการณ์ให้เข้าใจ แล้วก็เขียนเป็น อัลกอริทึมออกมา เขียนเป็นขั้นตอนออกมา แล้วเราถึงจะ จับมาใส่ใน flowchart ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่สับสนนะคะ โดยเงื่อนไขอันนี้ก็คือ โป้งและก็อยู่ด้านหนึ่งของถนน ที่มีร้านข้าวมันไก่ขายอยู่และฝั่งตรงข้ามมีร้าน อาหารแต่ไม่ทราบว่าเป็นร้านอะไร ก้อยสงสัยจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจึงชวนโป้งข้ามไปไปซื้อ แต่ถ้าไม่ใช่อย่ากลับมาซื้อข้าวมันไก่นะคะ ขั้นตอนแรกคือเริ่มต้น ต่อมาเขาต้อง เดินข้ามถนนเพื่อจะไปดูเนาะ อันนี้เพราะฉะนั้น ในกล่องนี้ ในสัญลักษณ์การปฏิบัติงานนี้ก็คือเดินข้ามถนน นะคะ ส่วนในสัญลักษณ์การตัดสินใจนี้เขาจะตัดสินใจ โดยมีเงื่อนไขว่าเจอร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าใช่เดินข้ามไปถนนเสร็จปุ๊บ เจอร้านก๋วยเตี๋ยว ก็คือเป็นจริงก็คือใช่ จะเดินเข้าร้านแล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็สิ้นสุด แต่ถ้าเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เขาจะเดินกลับเพื่อซื้อข้าวมันไก่แล้วก็สิ้นสุดนะคะ อ่านะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เขาจะมีสถานการณ์มาให้ก็คือนะคะ โป้งต้องการพาอิ่มและสัตว์ข้ามแม่น้ำโดยใช้เรือ ซึ่งเรือจะรับน้ำหนักได้เพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นนะคะ โป้งเพียงคนเดียวที่พายเรือได้ เมื่อมองไปยังฝั่งตรงข้ามจะเห็นเงาสุนัขหรือแมวอยู่ตัวหนึ่งคือตรงนี้นะคะ สีดำๆเนี่ยก็คือจะเป็นแมวหรือสุนัขบางอย่าง ให้นักเรียนเขียนผังงานเพื่อบอกวิธีพาอิ่มและสัตว์ข้ามฝั่งตามข้อมูลที่กำหนดนะคะ ข้อมูลแรก สัตว์ที่อยู่ข้างโป้งมีหนึ่งตัวคือแมวนะคะ เงื่อนไขคือโป้งไม่สามารถปล่อยอิ่มหรือแมวอยู่กับสุนัขตามลำพังได้โดยไม่มีโป้งนะคะมาดูนะคะ เรือรับน้ำหนักได้เพียง หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขต่อมาโป้งพายเรือได้เพียงคนเดียวเนาะโอเค เงื่อนไขอีกอันนึงที่เขาระบุมานะคะก็คือโป้งไม่สามารถปล่อยอิ่มหรือแมวอยู่กับสุนัขได้หมายความว่าอะนะคะต่อให้โป้งจะพาใครไปโป้งก็ปล่อยอ่าให้อยู่กับสุนัขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะครูจะเสนอว่านะคะให้นักเรียนนะคะนำโป้งนำอ่าอิ่มหรือแมวเนี่ยคนใดคนหนึ่งไปนะคะก่อนก็คืออ่าสมมติโป้งไปกับอิ่มนะคะก็คือพายเรือไปสอง สองคนในเรือไม่ไม่ผิดเงื่อนไขแล้วก็ข้ามไปนะคะและทีนี้ถ้าเราปล่อยโป้งอ่าปล่อยอิ่มลงไปอิ่มจะอยู่กับสุนัขเพราะฉะนั้นผิดเงื่อนไขนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยอิ่มแล้วก็นำสุนัขกลับมาเขาไม่ได้กำหนดว่าห้ามนำสุนัขกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็นำสุนัขกลับมาด้วยเพื่อที่จะมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเอาแมวขึ้นเรือไปแล้วก็ปล่อยสุนัขลงฝั่งนี้นะคะโอเคนะคะใจรักผังงานที่ครูกำหนดให้ไม่นะคะจะเป็นแบบมีลำดับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องไปเขียนลำดับขั้นตอนนะคะการปฏิบัติงานแล้วก็นำมาเรียงใส่ให้ถูกต้องนะคะโดยสัญลักษณ์เริ่มต้นกับสิ้นสุดนักเรียนต้องใส่คำว่าเริ่มต้นหรือสิ้นสุดเพื่อเป็นการบอกว่าเรากำลังจะเริ่มต้นการปฏิบัติงานและสิ้นสุดการปฏิบัติงานนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งครูให้เรียบร้อยเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจตอนเย็นนะคะโอเคบ๊ายบาย